ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ผมจะได้เป็นนายกตอนไหน สวก็ถอยแล้ว อย่างนี้ผมก็ไม่ได้เป็นนายกอะสิครับ <laughs> พี่น้องประชาชนครับ เมื่อไหร่ผมจะได้เป็นนายกครับ นะ เป็นนายกทิพย์ไปก่อนก็แล้วกันนะครับเนอะตอนนี้สวนะครับ นะประกาศที่บอกว่าอะไรนะจะโหวตให้พิธานั่นน่ะสามสิบกว่าคนนั่นน่ะตอนนี้ถอยกันหมดแล้ว ไม่เอาแล้ว นะ เออตาสว่างแล้วตาสว่างวับ <laughs> ตอนแรกที่บอกว่าจะโหวตให้น่ะก็บอกอุ้ยก็ตามกระแสเขา บอกว่าอุ้ยก็ให้พรรคอันดับหนึ่งนั่นแหละก็โหวตให้นะเออ ตอนนี้เอาเป็นไงนะครับตาสว่างสักที กว่าจะตาสว่างได้นะ <laughs> ตาสว่างช้าช้า นะครับ คนพวกนี้เนี่ยมันเป็นคอมมิวนิสต์นะครับมันใช้วิธีการคอมมิวนิสต์ นะ มันเป็นคอมมิวนิสต์ ตกยุคเขาเรียกว่าซ้ายจัดดัดจริตนะอย่างที่ ท่าน บิ๊กแดงเคยพูดนั่นแหละ นะครับพวกนี้มันทำหินแตกทำประเทศชาติแบ่งแยก นะ มันใช้วิธีการคอมมิวนิสต์แบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะมันชอบใช้วาทกรรม ที่บอกว่าตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยแล้วก็เรียกคนอื่นเป็นฝ่ายเผด็จการอย่างเงี้ย เห็นไหม พอเรียกคนอื่นเป็นฝ่ายเผด็จการปุ๊บอ่ะก็เกิดอันนี้สิ คนก็ไม่อยากไปอยู่เผด็จการถือว่าว่าเออ มันไอ้นี่อยู่แล้วอ่ะเผด็จการ ชื่อว่าเผด็จการมันก็ไอ้นี่อยู่แล้ว ใช่ไหม แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วก็พูดอยู่เนี่ยท่องอยู่นั่นแหละฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตยเราต้องมีประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตยพูด กอกหู คนรุ่นใหม่กอกหูตอนนี้คนรุ่นใหม่ก็เป็นฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตยอยู่อย่างนั้นแหละ ทั้งที่มันเป็นประชาธิปไตยจอมปลอม นะฮะ ประชาธิปไตยอะไรถือใช้สัญลักษณ์ค้อนเคียวบ้าเปล่า เห็นไหม เออ ใช้ใช้สัญลักษณ์ค้อนเคียวหาเสียงแล้วก็บอกไม่ใช่คอมมิวนิสต์ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ เป็นแค่สัญลักษณ์โอ้ยปวดหัวปวดหัว ค้อนหมายถึงกรรมกรเคียวหมายถึงชาวนาเฉยๆไม่ใช่คอมมิวนิสต์ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ เห็นไหม นะครับ ตกลงจะคอมมิวนิสต์หรือจะเป็นประชาธิปไตยงงมากเลย แล้วมันก็สร้าง นะ นโยบายนะครับใช้เหยื่อล่อนะครับทุกกลุ่มทุกฝ่ายนะทุกกลุ่มเป้าหมาย ไม่ว่าจะคนแก่คนหนุ่มคนผู้ใหญ่คนเด็ก นะใช้เรือใช้นโยบายหลอกล่อ เรื่องสวัสดิการต่างๆเห็นไหม พอถึงเวลาก็ทำไม่ได้ เออ นะปลุกระดมคนรุ่นใหม่จะเป็นไงตอนนี้คนรุ่นใหม่ก็คลั่งเสรีภาพมากอยากจะใส่ชุดไปเวทอยากจะทรงผมเสรีอยากจะเสรีนั่นเสรีนี่ไปเรื่อยเปื่อยแล้ว นะ สวกว่าจะกว่าตาตจริงๆควรจะตาสว่างได้ตั้งนานแล้วนะ เออ อันนี้พวกนี้มันก็คลั่งสองสี่เจ็ดห้าอยู่นั่นนะ นะครับตอนนี้มีก็มีการปลุกระดมอะไรต่างๆสองสี่เจ็ดห้า นะ เออ นะลองคิดสภาพนะครับถ้าคนพวกนี้ได้เป็นนายกนะโอ้โห ประเทศชาติมันจะ แค่ตอนนี้เนี่ยตลาดก็เงียบหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ ได้กลิ่นความเจริญไหมล่ะแม่ค้าบ่นกันกระนาวเลยตอนเนี้ย เออของก็แพงขึ้นอะไรก็แพงขึ้นจากค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบอีก นะ เออ นะครับงานนี้ก็นะเป็นนายกทิพย์ไปก่อนแล้วผมไม่ได้เป็นนายกแล้วนะครับผมเป็นนายกทิพย์ไปก่อนนะครับ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ